จิตวิทยาแห่งความเหงา ทำไมคนยุคนี้ถึงรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้าอีกครั้งนะครับ เคยเป็นไหมครับ มีเพื่อนเป็นร้อยใน Facebook และ ไอ จี เต็มไปด้วยสตอรี่ของคนที่ดูเหมือนว่ามีความสุข แต่เรากลับรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ทั้งๆที่เทคโนโลยีทำให้เราใกล้กันขึ้น แต่ทำไมข้างในเรากลับว่างเปล่ามากกว่าเดิม เราพูดคุยกับใครมากมายผ่านหน้าจอ แต่บางครั้งมันก็เหมือนเป็นแค่ข้อความที่ลอยผ่านไป ไม่มีความหมาย ไม่มีความลึกซึ้ง เราแชร์ช่วงเวลาสำคัญของชีวิตลงโซเชียล แต่กลับไม่มีใครรับรู้ความรู้สึกจริงๆของเราเลย โลกภายนอกเต็มไปด้วยเสียง แต่ในใจเรากลับเงียบงันอย่างน่ากลัว ความเหงาไม่ใช่แค่เรื่องของคนอ่อนไหว หรือคนที่ไม่มีเพื่อน มันเป็นความรู้สึกที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้แต่คนที่ดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ความเหงาไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆ แต่มันมีผลกระทบทั้งทางจิตใจและร่างกาย ซึ่งถ้าปล่อยให้สะสมไปเรื่อยๆ มันอาจจะกลายเป็นภาวะซึมเศร้า ความเครียด หรือแม้แต่ทำให้เราตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง ในคลิปนี้นะครับ จะพาไปสำรวจถึงต้นตอของความเหงาในยุคปัจจุบัน ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ และที่สำคัญเราจะรับมือกับมันได้อย่างไร เพื่อให้เราไม่ใช่แค่อยู่ แต่เป็นการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เริ่มต้นด้วยหัวข้อที่หนึ่งครับ ความเหงาคืออะไร และมันส่งผลต่อเรายังไง ความเหงาไม่ได้เท่ากับการอยู่คนเดียว หลายคนมักเข้าใจผิดว่า ความเหงาหมายถึงการอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่มีแฟน หรือไม่มีใครให้พูดคุย แต่จริงๆแล้ว ความเหงาเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าความเป็นจริงทางกายภาพ ต่อให้คุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่รายล้อมไปด้วยเสียงหัวเราะ แต่ถ้าใจคุณรู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หรือไม่มีใครเข้าใจ นั่นก็คือความเหงาเช่นกัน เคยเป็นไหมครับ ไปนั่งในร้านกาแฟที่เต็มไปด้วยผู้คน หรืออยู่ในงานปาร์ตี้ที่คึกคัก แต่กลับรู้สึกเหมือนตัวเอง ไม่เข้าพวกเลยสักนิด เหมือนมีม่านบางๆ กั้นเรากับคนอื่นไว้ นั่นแหละครับ คือความเหงาที่แท้จริง มันไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว แต่เกิดจากการขาดการเชื่อมโยงทางใจกับคนรอบข้าง ความเหงากับผลกระทบทางจิตใจ ความเหงาไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ทำให้เราหม่นหมองชั่วคราว แต่มันสามารถส่งผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจได้แบบไม่รู้ตัว ถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในหลายๆด้าน เช่น ทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวล ลองนึกภาพว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าไม่มีใครให้พึ่งพิง ไม่มีใครเข้าใจเราเลย นั่นทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล หรือฮอร์โมนความเครียดออกมาเยอะขึ้น ซึ่งเมื่อสะสมไปนานๆ อาจส่งผลให้เรารู้สึกกระวนกระวาย นอนไม่หลับ หรือตื่นขึ้นมาแล้วหมดแรงตั้งแต่เช้าโดยไม่รู้ตัว เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า การรู้สึกโดดเดี่ยวเป็นเวลานาน สามารถทำให้เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรามีค่าแค่ไหน หรือ เราเป็นภาระของคนอื่นหรือเปล่า เมื่อคิดแบบนี้ซ้ำๆ มันอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้แบบเงียบๆ ซึ่งเป็นอันตรายมากกว่าที่คิด ลดคุณภาพชีวิตและพลังใจในการใช้ชีวิต คนที่รู้สึกโดดเดี่ยว มักจะหมดแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ ไปโดยปริยาย เช่น เคยเป็นคนที่ชอบออกไปเที่ยว แต่ตอนนี้รู้สึกว่าไปคนเดียวมันไม่สนุก เคยมีความฝันอยากทำอะไรหลายอย่าง แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจอยู่ดี ทำไปก็ไม่มีใครเห็นค่า นานวันเข้า ความเหงาจะดูดพลังชีวิตของเราไปทีละนิด จนสุดท้ายเรากลายเป็นคนที่หมดไฟไปโดยไม่รู้ตัว ความเหงาเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ควรปล่อยให้มันกัดกินใจเรา เราทุกคนต้องเจอกับความเหงาในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต บางครั้งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องผ่านไป แต่สิ่งสำคัญคือเราไม่ควรปล่อยให้มันอยู่กับเรานานเกินไป จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่บั่นทอนจิตใจ ถ้าเริ่มรู้สึกว่าเหงามากเกินไป เราควรหาวิธีรับมือกับมัน ก่อนที่มันจะกลายเป็นอุปสรรคในชีวิตของเรา ข้อสองครับ ทำไมคนยุคนี้ถึงเหงามากขึ้น เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงมีเครื่องมือสื่อสารมากมาย แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าคนรุ่นก่อน เทคโนโลยีทำให้เราใกล้กันขึ้นจริงไหม หรือมันกำลังทำให้เราห่างกันมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองมาดูกันครับว่าทำไมคนยุคนี้ถึงเผชิญกับความเหงามากกว่าที่เคย ซึ่งจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยสี่หัวข้อนะครับ ข้อหนึ่งก็คือโซเชียลมีเดียทำให้เราห่างไกลกันมากขึ้น สมัยก่อนนะครับ ถ้าเราอยากคุยกับเพื่อนหรือคนสำคัญ เราต้องออกไปเจอ ต้องโทรหากัน ต้องใช้เวลากับเขาจริงๆ แต่ทุกวันนี้แค่ส่งสติกเกอร์ไลน์หรือกดไลค์บน Facebook ก็ดูเหมือนว่าเราได้คุยกันแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเพียงแค่การสื่อสารที่ผิวเผิน ไม่มีการพูดคุยเชิงลึก ไม่มีอารมณ์ร่วมเหมือนกับการเจอกันจริงๆ นอกจากนี้โซเชียลมีเดียยังทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรามีเพื่อน แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้เราเหงาได้ง่ายขึ้น เพราะการเห็นเพื่อนโพสต์ภาพเที่ยว หรือการใช้ชีวิตหรูหราอาจทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย หรือรู้สึกถูกทอดทิ้ง ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว โพสต์เหล่านั้นเป็นเพียงภาพด้านเดียวของชีวิตคนอื่น ข้อสองครับ ความเร่งรีบของชีวิตทำให้เราสร้างความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้น้อยลง ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ยุ่งอยู่กับการทำงาน การเรียน และการไล่ล่าความสำเร็จ จนไม่มีเวลาสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เราอาจมีเพื่อนมากมาย รู้จักผู้คนเยอะแยะ แต่สุดท้ายแล้วมีกี่คนครับที่เราสามารถโทรหาได้ตอนที่เรารู้สึกแย่จริงๆ หลายคนทุ่มเทให้กับการสร้างอนาคต จนลืมให้เวลากับคนรอบข้าง พอหันกลับมาอีกที คนที่เคยอยู่ข้างๆ อาจหายไปแล้ว หรือความสำคัญที่เคยมีกลายเป็นเรื่องห่างเหินโดยไม่รู้ตัว สาม ครับ สังคมให้คุณค่ากับความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ทุกวันนี้เราถูกกดดันให้ต้องมีชีวิตที่ดูดี ต้องมีเพื่อนเยอะ ต้องดูสนุกสนานตลอดเวลา โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยภาพของผู้คนที่ดูเหมือนมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ กินหรู เที่ยวบ่อย มีความสุขตลอดเวลา แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือเบื้องหลังของชีวิตของพวกเขา เมื่อเราเห็นแต่ภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนอื่น เราก็มักจะเปรียบเทียบกับตัวเอง และเริ่มคิดว่าเราต้องเป็นคนเดียวที่เหงา ทั้งๆที่จริงๆแล้ว คนที่โพสต์ภาพเหล่านั้นอาจจะรู้สึกแบบเดียวกันกับเราก็ได้ พวกเขาอาจกำลังซ่อนความเหงาไว้ใต้ภาพลักษณ์ที่ดูสดใสในโลกออนไลน์ ข้อสี่ครับ การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป เมื่อก่อน ผู้คนใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวใหญ่ มีเพื่อนบ้านที่รู้จักกันดี สามารถเดินไปหากัน พูดคุย หรือแม้แต่กินข้าวร่วมกัน เป็นเรื่องปกติ แต่ทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ย้ายไปอยู่คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือเมืองใหญ่ๆ ที่ทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเอง การใช้ชีวิตแบบนี้ทำให้การสร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้น กลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ทุกคนต่างยุ่งอยู่กับงาน และกิจวัตรประจำวันของตัวเอง จนไม่มีโอกาสได้รู้จัก หรือสนิทสนมกับคนรอบตัว แม้แต่เพื่อนบ้านที่อยู่ห้องข้างๆกัน ก็แทบจะไม่รู้จักกันเลย แล้วเราจะทำยังไงกับความเหงานี้ดี ความเหงาในยุคนี้นะครับ เป็นเรื่องที่หลายคนต้องเผชิญ แต่เราก็สามารถหาวิธีรับมือกับมันได้ การกลับมาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีความหมาย การลดเวลาบนโซเชียลมีเดีย การหาโอกาสเข้าสังคมจริงๆ อาจช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับผู้คนได้มากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว มนุษย์เราไม่ได้ต้องการแค่เพื่อนใน Facebook หรือ ไอ จี แต่ต้องการคนที่เข้าใจอย่างแท้จริง หัวข้อที่สามครับ ความเหงาเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต แต่สิ่งสำคัญคือเราไม่ควรปล่อยให้มันครอบงำจิตใจเรา จนทำให้มันหมดกำลังใจ วิธีการรับมือกับความเหงานั้นมีหลากหลายวิธี และบางครั้งมันอาจเริ่มต้นจากการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันของเราเอง เริ่มด้วยลดเวลากับโซเชียลมีเดียแล้วใช้เวลากับคนจริงๆ ทุกวันนี้ครับเราใช้เวลากับโทรศัพท์มากกว่าการพูดคุยกับคนรอบข้างจริงๆ โซเชียลมีเดียทำให้เรารู้สึกเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นแค่การเชื่อมต่อแบบผิวเผิน ลองเปลี่ยนจากการกดไลค์หรือส่งสติกเกอร์แชทเป็นการนัดเจอเพื่อนเพื่อพูดคุยกันจริงๆบ้าง ลองชวนเพื่อนออกไปกินข้าว ดูหนัง หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ แค่ได้ใช้เวลากับคนที่เราไว้ใจ อาจช่วยให้เรารู้สึกอบอุ่นขึ้นได้ ถ้ารู้สึกว่าไม่มีเพื่อนสนิท หรือไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน ลองเข้าร่วมกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เราได้พบปะผู้คนใหม่ๆ เช่น คลับอ่านหนังสือ กลุ่มอาสาสมัคร หรือทีมออกกำลังกาย การทำกิจกรรมเหล่านี้ช่วยให้เราได้พบกับคนที่มีความสนใจเหมือนกัน หรืออาจนำไปสู่มิตรภาพใหม่ๆ ที่มีความหมายมากขึ้น ต่อมา เปิดใจให้ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น หลายครั้งที่เรารู้สึกเหงา ไม่ใช่เพราะไม่มีใครอยู่รอบตัว แต่เพราะเรากลัวที่จะเปิดใจให้ใครสักคน คนส่วนใหญ่มักไม่กล้าแชร์ความรู้สึกจริงๆของตัวเอง เพราะกลัวจะถูกปฏิเสธ หรือกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจ แต่การปิดกั้นตัวเองแบบนี้อาจทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นไปอีก ลองเริ่มต้นจากการเป็นฝ่ายจริงใจและเปิดเผยตัวเองก่อน เช่น การแชร์เรื่องราวหรือความรู้สึกของตัวเองกับคนที่เราไว้ใจ การพูดคุยเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าปกติ จะช่วยให้เรารู้สึกว่ามีคนเข้าใจ และช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น อย่ากลัวที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน เช่น ลองส่งข้อความหาคนที่เราห่างหายไปนาน หรือชวนใครสักคนไปทำกิจกรรมร่วมกัน ต่อมาครับ ฝึกฝนการอยู่กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ ความเหงาไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเสมอไป บางครั้งมันอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง และใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข เช่นการใช้เวลาไปกับงานอดิเรกที่เราชอบ เช่น อ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง วาดภาพ หรือออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขมากขึ้น ลองใช้เวลาคุณภาพกับตัวเอง เช่นการไปนั่งคาเฟ่ที่เงียบสงบ เดินเล่นริมแม่น้ำ หรือออกเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว ประสบการณ์เหล่านี้อาจทำให้เราได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ เกี่ยวกับตัวเอง ต่อมาครับ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ หากความเหงากลายเป็นความรู้สึกที่หนักหน่วง จนเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิต หรือทำให้เรารู้สึกหมดหวัง การพูดคุยกับคนที่เข้าใจ หรือการขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ อาจเป็นทางออกที่ดีที่สุด บางครั้งแค่การได้พูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัว ก็สามารถช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ ถ้ารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ลองเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุน หรือปรึกษานักจิตวิทยา นักบำบัด ซึ่งสามารถให้คำแนะนำและแนวทางที่เป็นประโยชน์ในการรับมือกับความเหงา สรุปนะครับ ความเหงาเป็นเรื่องธรรมดา แต่เราเป็นคนกำหนดว่ามันจะอยู่กับเรายังไง ทุกคนต้องเผชิญกับความเหงา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ หรือยาวนาน แต่สิ่งที่สำคัญคือ เราเลือกได้ว่าจะปล่อยให้มันกัดกินหัวใจ หรือใช้มันเป็นโอกาสในการเจริญเติบโต ความเหงาไม่ใช่ศัตรู มันอาจกลายเป็นสัญญาณบอกให้เรากลับมาดูแลตัวเอง เปิดใจให้กับคนรอบข้าง และเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้น เราสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาที่รู้สึกโดดเดี่ยว ให้กลายเป็นโอกาสในการเข้าใจตัวเอง ฝึกความเข้มแข็ง และค้นหาสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเราได้ แทนที่จะให้ความเหงากลายเป็นเครื่องพันธนาการ ลองใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เรากล้ากล้าออกจากจุดเดิม สร้างมิตรภาพใหม่ๆ เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และมอบความจริงใจให้กับคนที่อยู่รอบตัว เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครที่เหงาอยู่คนเดียวครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อจิตวิทยาแห่งความเหงา ทำไมคนยุคนี้ถึงรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น ใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไร พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะครับ ผมจะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และติดตามกันไว้นะครับ พบกันใหม่นะครับในหัวข้อต่อไป ขอบคุณครับทุกคน